สวัสดีครับชาว VV Superbike นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Kawasaki Z300 นะครับ สีน้ำเงินเมทัลลิกเลยนะครับ คันนี้ขอบอกนะครับว่าสภาพสวยมากนะครับผม รถคันนี้นะครับเป็นปี 2018 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบอดี้ภายนอกนะครับ ยางใหม่ๆนะครับผม ชุดสียังสวยงามอยู่นะครับ เบาะก็สวยนะครับ ท่อนี้เป็นท่อแต่งของ Afterfly นะครับผมดูท่อนะครับ เดี๋ยวมาดูบอดี้ภายหลังนะครับ ด้านข้างนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ บอดี้นะครับผม เรามาดูบอดี้นะครับ ตัวนี้ เป็นไงครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับ วิ่งกี่กิโลแล้วนะครับ มาอยู่ที่ 27,095 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันนะครับ ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ Kawasaki Z300 นะครับ ของ VV Superbike นะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ